สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ ครับวันนี้เราก็มาพบกับอีกรายการหนึ่งนะครับกับการ ใช้งานกันมาอย่าง ค่อนข้างยาวนานนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถ ตู้ Commuter นะครับไฮเอ็ดนะครับ ที่เป็นรถที่ใช้งานทางด้านการรับผิดชอบสูงนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ รับ อนาคตของชาตินะครับคือรับเด็กนักเรียนนั่นเองนะครับเพราะว่า นอกจากนะครับต้องมีความ สะอาดมีความเรียบร้อยนะครับ มีความปลอดภัยนะครับ รถคันนี้ก็ยังเป็น มิตรต่อโลกด้วยนะครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรถที่ใช้พลังงานทดแทนในรูปแบบ ของ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ใช้ระบบ NGV นะครับ ครับสำหรับในเรื่องราวของวาระแห่งชาตินะครับก็ถือได้ว่ารัฐบาล ใน ทุกๆประเทศในโลกนี้นะครับก็รณรงค์ให้ ใช้พลังงานทดแทนคือเรื่องราวของ NGV นะครับ NGV นั้นเป็นเชื้อเพลิงที่ ไม่ไวไฟนะครับ และก็หลังจากการเผาไหม้ก็ ออกสู่อากาศก็ยังเป็นมิตรต่อโลกด้วยนะครับเพราะว่า คำว่าก๊าซธรรมชาตินั่นหมายถึงว่าการหมุนเวียนนะครับการที่สิ้นสุดก็ ลงสู่พื้นดินลงสู่พื้นดินก็กลับมาเป็นก๊าซธรรมชาตินะครับก็ถือว่าเป็นก๊าซที่หมุนเวียนนะครับก็ถือได้ว่าในกลุ่มของ ไบโอดีเซลก็เป็นก๊าซธรรมชาตินะครับในส่วนของ NGV นั้นก็คล้ายๆกับ ไบโอดีเซลนะครับซึ่งก๊าซในหมวดนี้ก็จะเกิดขึ้น ได้ด้วยธรรมชาติและก็เกิดขึ้นได้โดยการผลิตของ ขบวนการผลิตอย่างเช่นการนำ พืชผักนะครับไปหมักนะครับแล้วก็จะได้ค่ามีเทนออกมาก็สามารถที่จะใช้ ในรถกลุ่มนี้ได้นะครับก็ถือได้ว่า เป็นพลังงานที่ ต้องบอกว่า make sense นะครับสำหรับ พลังงานที่ทุก ภาครัฐนะครับทุกประเทศนะครับที่ประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะครับ ครับสำหรับรถคันนี้นะครับก็ได้ติดไปแล้ว3ปีกว่าๆนะครับ ก็จาก การค่อนแคะนะครับสังคมที่รู้สึกว่าระบบนี้จะใช้ได้จริงหรือไม่นะครับประหยัดจริงหรือไม่ พังหรือไม่นะครับก็เรียกว่าก็ได้กล่าวขวัญกัน ทั่วทุกภูมิภาคนะครับว่าในระบบนี้ จากการดูหมิ่นดูแคลนนะครับจากสังคมนะครับก็วันนี้นะครับเราก็ได้พิสูจน์กับรถคันนี้มาแล้วนะครับซึ่ง รถคันนี้ไม่ใช่คนร่ำคนรวยอะไรนะครับก็ท่านก็เป็นรถท่านก็ทำธุรกิจที่เป็นรถรับส่งนักเรียนและท่านก็เป็นผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะ ดูแลนะครับ นักเรียนที่ต้องไปเรียนตอนเช้าแล้วก็ไปส่งถึงบ้านตอนเย็นใน ทุกๆชีวิตประจำวัน ก็ จากการสัมผัสกับท่านผู้หญิงคนนี้มา3 ปีก็ได้รู้สึกได้ว่าท่านเป็นคนที่มีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียกได้ว่าทุกๆครั้งที่ผมได้ขึ้นรถท่านก็ รู้สึกว่าไม่มีฝุ่นเลยสักเม็ดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออนุญาตไปแนะนำตัวท่านเจ้าของรถนะครับ คุณพี่ลีลาวดีหรือคุณพี่ลั่นทมนะครับสวัสดีครับคุณพี่ลั่นทมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ลั่นทมเป็นยังไงครับมีอะไรที่จะตำหนิติเตียน Ngv Development ใน YouTube ไหมครับเชิญได้เลยนะครับว่า
ค่ะ
ของ Ngv Development ไม่ดีในข้อใดเป็นอย่างไรนะครับสามารถที่จะบอกได้เลยนะครับตรงไปตรงมาไม่ต้อง
คือลั่นทมใช้มา3 ปีกว่า
ครับ
ก็ ผลเสียน้อยมาก
ครับ
อ่า
ก็มีกลับมาเยี่ยมเยียนกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ กลับมาเยี่ยมเยียนคือเราปรึกษา มีอะไรไม่ดีเราก็โทรมาปรึกษาได้
ครับ
ว่าดีไม่ดีตรงไหน
ครับ
อะไรเราไม่เข้าใจเราก็โทรมาสอบถามได้กับคุณวสันต์ได้เลย
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้การขับรถเนี่ย
ครับ
การใช้งานของเราเนี่ย
ครับต้องเรียนรู้ใช่ไหมครับต้องเรียนรู้
โอเคค่ะ ค่ะต้องเรียนรู้ค่ะต้องเรียนรู้
ต้องฝึกฝนและเรียนรู้นิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อยคือประสบการณ์มันพาไปเองค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วทีนี้ การใช้งานเนี่ย เราถือว่าโอเคค่ะ
ครับ
โอเคคือ
พอใจนะครับ
พอใจค่ะพอใจ
ครับ แล้วก็ได้พาสามีมาติดเพิ่มอีกคันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
<laughs> ถอยรถปาเจโร่นะครับ
ปาเจโร่สปอร์ตค่ะ
ปาเจโร่สปอร์ตนะครับ
คอระฆังรอเรือ1920
ครับ
กรุงเทพค่ะ
เผื่อว่าเพื่อน
เพื่อนๆสนใจก็
เพื่อนสนใจจะสมมุติเขาไม่เชื่อทาง Ngv Development เนี่ยสามารถที่จะ โทรไปขอคำแนะนำจากพี่ลั่นทมได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับขอเบอร์โทรได้ไหมครับ
ค่ะ081ค่ะ
081 นะครับ
948ค่ะ
948 นะครับ
5200ค่ะ
5200 นะครับ
ค่ะได้ทุก24ชั่วโมง
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
นี่ครับคือน้ำใจไมตรีสำหรับ ลูกค้าที่
เรายอมรับเลยนะคะว่าโอเคค่ะ
ครับครับ ครับครับ
โอเคค่ะ
นี่คือลูกค้าที่ เป็นผู้อุปการะคุณกับทาง Ngv Development นะครับ ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งที่มาใช้บริการแล้วก็ยังที่จะช่วยแนะนำเราไม่ว่าจะไปเจอลูกค้าที่ปั๊มหรือเจอที่ใดก็ตามนะครับก็เรียกได้ว่า
ค่ะ
เป็นคนที่เถียงแทนเราจนสังคมนี่เข้าใจว่าพี่ลั่นทมเนี่ยถือหุ้นใน Ngv Development หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพราะว่า
ใช่ ใช่
ไปดูธุรกิจของพี่ลั่นทมนะครับพี่ลั่นทมลงทุนทำรถยนต์เพื่อ ด้วยตัวเองมีจิตเมตตานะครับรักเด็กก็รับนักเรียนนะครับก็ถือว่าดูแลบุตรหลานทุกท่านได้เหมือนกับลูกของท่านเลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรีจิตใจดีนะครับและก็สามีท่านก็ ทำงานอยู่วงการ
สับค่ะค่ะ
โทรศัพท์ใช่ไหมครับวงการโทรศัพท์นะครับ ก็ถือได้ว่า
อยุธยาค่ะอยุธยาโทรศัพท์อยุธยาค่ะ
อยู่อยุธยานะครับก็ถือได้ว่า Ngv Development รู้สึก ตื้นตันใจนะครับไม่รู้จะกล่าวอย่างไรนะครับ <laughs> ก็ถือได้ว่าต้องขอขอบคุณพี่ลั่นทมมากๆนะครับที่ ได้ กรุณาทาง Ngv Development นะครับ
ค่ะ
ครับมีอะไรจะฝากถึงผู้ที่สงสัยผู้ที่ยังไม่มั่นใจระบบ หรือว่าจุดคุ้มทุนอะไรต่างๆเนี่ยพี่ลั่นทมมีมุมมองอย่างไรครับที่อยากจะบอก
เราต้องมาทดสอบด้วยตัวเองค่ะ
ครับ
ทดสอบด้วยตัวเองแล้วก็มาสอบถามมา
ครับ ครับ
ฝึกหัด หมายถึงว่ามาขับรถ
คืออย่าเพิ่งกล่าวโทษใช่ไหมครับอย่าเพิ่งกล่าวโทษมาล้างตาด้วยตนเองก่อนนะครับว่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไร
ก็มาต้องมาดูด้วยกับตา
ฮะฮะ ฮะ
ต้องมาดูที่อะไรอะหมายถึงว่า
พี่
ต้องมาทดสอบด้วยตัวเอง
ครับครับ
ค่ะ
เพราะพี่ลั่นทมมาติดก็พี่ลั่นทมก็ยังต้องเก็บตังค์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
พี่จะเก็บ